นายสุเทพ กูมูด ขนส่งจังหวัดบุรีรัมย์เพิ่นบอกว่าทางสำนักงานขนส่งจังหวัดบุรีรัมย์ได้มีการจัดรถเสริมให้เพียงพอตามความต้องการของพี่น้องประชาชนที่เดินทางทุกคนให้มั่นใจได้เลยว่าจะมีรถโดยสารพาเดินทางกลับถึงบ้านถึงภูมิลำเนาอย่างสะดวกและก็เพียงพอ บ่มีผู้โดยสารที่เดินทางมาแล้วตกค้างอยู่ที่สถานีอย่างแน่นอน พร้อมกับมีการจัดเจ้าหน้าที่ไปประจำยังสถานีขนส่งผู้โดยสารทั้ง 3 แห่ง ซึ่งก็คือสถานีขนส่งผู้โดยสารบุรีรัมย์ สถานีขนส่งผู้โดยสารนางรอง และก็สถานีขนส่งผู้โดยสารประโคนชัย
วิทยาลัยอาชีวะทั่วประเทศนะครับ ได้มีจุด
เพื่อตรวจความพร้อมของพนักงานขับรถ
บริการรถไฟและรถยนต์นะครับ เคลื่อนที่
เพราะฉะนั้นแล้วรถโดยสารทุกคันที่เดินทางเข้ามาใช้บริการที่สถานีขนส่งก่อนจะเดินทางออกก็ต้องมีการตรวจจากเจ้าหน้าที่อย่างเข้มข้น
ในรัศมี 5 กิโลเมตรหรือเกิน 5 กิโลเมตรถ้ามานะครับติดต่อที่ทาง วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ได้นะครับ เรายินดี นะครับพร้อมที่จะให้บริการในช่วงเทศกาลปีใหม่
มีการตรวจรถ และก็ตรวจรถคันนี้ว่าเอามาใช้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ต้องมีความพร้อม
ระหว่างวันที่ 17 นะครับถึงวันที่ 5 มกราคม
มีอุปกรณ์ด้านความปลอดภัย
2568
บ่ว่าจะเป็นเรื่องของถังดับเพลิง
เวลาบริการนะครับ ตอนนี้เราก็เปิดตั้งแต่ 2 โมงถึง
ค้อนทุบกระจก
1 ทุ่ม
สภาพลมยาง และก็สภาพของกระจกต่างๆ
อาจจะบริการได้ถึง 6 ทุ่มนี้
ถ้าบ่มีความพร้อมก็จะสั่งให้มีการเปลี่ยนรถ
นี่จะดูเย็นนะครับประมาณ 1 ทุ่ม คือประชาชนสามารถที่จะเข้าไปดูใน
โดยจะบ่ให้ออกจากสถานีนะคะ
อาชีวะอาสาได้จะมี
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนที่
QR code ที่อะไรเทคนิคเรามี QR code ให้เข้าไปดูเว็บไซต์แล้วก็สามารถที่จะดูได้ว่า
เดินทางในช่วงของเทศกาลปีใหม่ นอกจากนี้มีการบูรณาการร่วมกับทางสถาบันอาชีวศึกษา
ในจังหวัดบุรีรัมย์มี จุดบริการที่ไหนบ้างนะครับ ก็มี QR code ติด
ตามโครงการอาชีวศึกษาร่วมกับสำนักงานขนส่งจังหวัดบุรีรัมย์
ที่ป้ายของแต่ละที่นะครับรวมทั้งส่วนกลางอาชีวะอาสานะครับสามารถ
ให้บริการอยู่ 4 แห่ง
search ไปดูที่เว็บ
ซึ่งก็ตั้งหน่วยบริการอยู่ที่สถานีน้ำมัน
สำนักงานคณะกรรมการเทคนิค
ปตท.
อาชีวศึกษาได้นะครับ
บุรีรัมย์ ปตท. นางรอง ปตท. ประโคนชัย และก็ปตท. โนนดินแดง
ก็แวะเข้ามาเห็นได้เลย
พร้อมทั้งมีการจัดส่งเจ้าหน้าที่ผู้ตรวจการ
บริการเราก็มีหลายจุดนะครับหน้าผ่านนะครับมีของวิทยาลัยการอาชีพประโคนชัยนะครับ
ลงไปควบคุมความเร็วของรถบนท้องถนน
และ
ในทุกๆมื้อในการทำการนั่นเองค่ะ
เส้นละหารทรายตาพระยาก็มีจุด